สวัสดีครับเพื่อนๆช่องพ่อแม้วลูกโบนัสนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมีแผนเดินทางไปที่จังหวัด สมุทรสาครนะครับพอดีว่า เราจะไปทำการ ร่วมไปร่วมอะไรนะ แข่งขันกีฬาสีประจำปีของผู้ปกครองใช่ไหม ของฮะ
ไม่ใช่กีฬาสี
กีฬาอะไร
ไม่รู้
ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ
เป็นกีฬาผู้ปกครองอ่ะ
เอ่อก็เป็นงานสังสรรค์เล็กๆน้อยๆประจำปีนะครับ มีการจับละฉลากของขวัญให้เด็กๆแล้วก็มีเปิดซุ้มอาหารเสร็จแล้วก็มีการแข่งขันฟุตบอลนะครับระหว่าง วี ไอ พี ม.ต้นม.ปลาย แล้วก็เอ่อ นักเรียนเอ่อวันนี้ เป็นคน เล่นให้ลูกดูนะครับ หลังจากที่ลูกเล่นให้คุณพ่อดูมา ตลอด อันนี้วันนี้เป็นหน้าที่ของคุณพ่อที่จะ จะจะจะโชว์สเต็ปการเล่นฟุตบอลทักษะ skill ให้ลูกได้ดูเออว่ามันต้องแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ
มีแต่สั่ง
ฮะ
มีแต่สั่ง
<laughs> ก็มาติดตามดูกันนะครับว่า วันนี้จะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวไปเจอกันที่ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ที่สมุทรสาครกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ